สวัสดีค่ะ ในการทำการตลาดหรือประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ เพื่อแนะนำเว็บไซต์ของเราให้กับเครื่องมือค้นหาหรือ Search Engine นะคะ สามารถทำได้โดยคลิกที่ meta tag meta tag และ Title เป็นการอธิบายข้อมูลของเว็บเพจของเราให้กับ Search Engine เพื่อให้ Search Engine รู้จักเนื้อหาและประเภทของเว็บของเรา โดยใช้ Keyword ที่จะสามารถทำให้ค้นหาได้เจอ และการทำเว็บไซต์ให้ติด Search Engine บริเวณหน้าจอของการสร้าง meta tag นะคะ จะแบ่งการทำงานออกเป็นส่วนด้านบนเป็นเป็นการอธิบายถึงไอคอน Edit ใช้สำหรับการเข้าไปแก้ไข meta tag และ Keyword สำหรับไอคอน View ใช้สำหรับการเปิดเว็บเพจ และบริเวณนี้จะเป็นการสร้าง เอ็กซ์ เอ็ม แอล Sitemap สำหรับ Google นะคะ บริเวณนี้เป็นเครื่องมือในการสร้าง เอช ที เอ็ม แอล Sitemap ที่บริเวณส่วนนี้เป็นบริเวณของการเลือกรายชื่อเว็บเพจ สามารถค้นหาชื่อเว็บเพจที่เราต้องการใช้ในการแก้ไข โดยใส่ชื่อเว็บเพจ แล้วคลิกค้นหาค่ะ ก็จะแสดงรายการเว็บเพจที่เราค้นหา ถ้าเราจะแสดงทั้งหมดให้คลิกที่ Show All ที่บริเวณแสดงรายการเว็บเพจนี้นะคะ จะเป็นการแสดงหมายเลขหน้าเว็บเพจ ชื่อเว็บเพจ รหัสหรือโค้ดของ meta tag ประเภทเพจ วันที่มีการเปลี่ยนแปลงเว็บเพจ Title หรือหัวข้อเรื่อง เนื้อหาเว็บเพจอย่างย่อ หรือ Description และ Keyword หรือคำอธิบาย คำนิยาม ของแต่ละหน้าเว็บเพจนะคะ โดยการคลิกที่หัวเรื่องที่หน้า Default Page Title เป็นการกำหนดค่า meta tag ให้กับเพจอื่น ๆ ในกรณีที่เราไม่ได้ใส่ meta tag ให้กับเพจอื่น ๆ Default meta tag ก็จะเป็นการกำหนดค่าที่ตั้งเอาไว้ให้มีผลกับทุกเว็บเพจค่ะ เราลองเข้าไปใส่ default meta tag นะคะ โดยการคลิกที่ default meta tag ที่หัวข้อเรื่องนะคะ จะเป็นการกรอกข้อความ เราเรียกว่า meta tag title ซึ่งเราควรจะกรอกข้อความที่สั้นๆ กระชับและเป็นประโยค โดยมีเนื้อหาให้ผู้ใช้หรือผู้เยี่ยมชมจดจำได้ง่ายๆ Title ของเว็บเพจก็จะแสดงอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ใส่ Title เว็บเพจเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นใส่ meta tag คำอธิบายเว็บไซต์ ใส่ meta tag Keyword meta tag Keyword หรือคำนิยาม เป็นการใส่ข้อมูลที่เป็นคำๆในช่องข้อมูล ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการใช้ Keyword ในการเก็บข้อมูลแล้วค้นหาเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องเมื่อมีการค้นหาด้วย Google หลังจากนั้นกดปุ่ม Save ค่ะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอของการใส่ meta tag และ Keyword ที่เราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เมื่อเราไปดูที่หน้าเว็บเพจแล้วกด refresh จอ จะเห็นได้ว่าที่บริเวณ title นะคะ จะแสดงอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของเราแล้ว กลับไปที่หน้าเว็บ Edit อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะมาลองใส่ meta tag ให้กับแคตตาล็อกสินค้าประเภทที่ สอง โดยการคลิกที่ Edit meta tag โดยใส่หัวเรื่อง Title ของ meta tag หลังจากนั้นใส่คำอธิบาย และใส่ Keyword ค่ะ และกดปุ่ม Save เราก็จะได้ meta tag ที่เราสร้างขึ้นแล้ว เมื่อเราไปวิวที่หน้าเว็บเพจ ก็จะแสดง title ของเว็บเพจเป็นเว็บไซต์ template ตามที่เราได้ใส่ลงไปนะคะ กลับไปที่หน้า Edit meta tag อีกครั้งหนึ่ง แล้วคลิก Edit meta tag ในการใส่ meta tag นะคะ จะมีลักษณะการใส่อยู่ สอง รูปแบบ ก็คือการใส่ข้อมูลผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป ซึ่งเราแนะนำให้ใส่ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ หรือกรณีที่ผู้ใช้ทราบโค้ดในการใช้ meta tag ก็สามารถใส่โค้ด meta tag ได้ด้วยตนเอง โดยคลิกที่ใส่โค้ดด้วยตนเอง แล้วสามารถแก้ไขบริเวณนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งการใส่โค้ดสามารถเลือกใส่ได้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราไม่ใส่โค้ดด้วยตัวเอง ก็แนะนำว่าให้ท่านใส่ผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป ที่บริเวณนี้จะเป็นการอนุญาตให้ Search Engine เข้ามาเก็บข้อมูลจากเว็บเพจของเรา ถ้าเราไม่อนุญาตก็ติ๊กเอาออก ในกรณีนี้เราจะติ๊กไว้นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Save ค่ะสำหรับคำแนะนำในการปรับแต่งเว็บไซต์เพื่อให้รองรับกับ Search Engine ท่านสามารถศึกษาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ tips dot ninenic dot com หรือคลิกที่ไอคอนบริเวณนี้นะคะ เมื่อเราไปวิวดูโค้ดของเว็บเพจโดยคลิกขวาแล้วดูรหัสต้นฉบับบริเวณที่มีการใส่ meta tag และ Title Keyword ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ